คืนนี้ผมจะเล่านิทานก่อนนอนเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องนี้ชื่อว่า แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ด เป็นนิทานอบอุ่นใจ เหมาะก่อนนอนเลยครับ หวังหวังนะ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ด ในลานฟาร์มเล็กๆ ริมทุ่งหญ้า มีแม่ไก่สีทองตัวหนึ่ง ชื่อว่า แม่ขมิ้น
คืนนี้ผมจะเล่านิทานก่อนนอนเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องนี้ชื่อว่า แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ด เป็นนิทานอบอุ่นใจ เหมาะก่อนนอนเลยครับ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ด ในลานฟาร์มเล็กๆ ริมทุ่งหญ้า มีแม่ไก่สีทองตัวหนึ่ง ชื่อว่าแม่ขมิ้น เธอมีลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆ ทั้งเจ็ดตัว ขนฟูๆ นุ่มเหมือนก้อนสำลีเลย ทุกเช้า แม่ขมิ้นจะพาลูกๆ ออกเดินหาอาหาร คุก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 ไปลูกๆ ไปหาหนอนกันนะ ลูกเจี๊ยบแต่ละตัววิ่งตามกันเป็นแถว ตัวยังเล็กๆ ขาเตี้ยๆ เดินกระโดกกระเดกไปมา น่ารัก จนลมเช้าก็พัดเบาๆ เหมือนหัวเราะด้วยเลย ลูกเจี๊ยบตัวเล็กสุด ชื่อ จิ๋วเจี๊ยบ เขาชอบวิ่งซนและหลุดออกจากแถวเสมอ แม่ขมิ้นมักจะเรียกเบาๆ จิ๋วเจี๊ยบ อย่าวิ่งไกลนะลูก เดี๋ยวหลงทาง ครับแม่ ผมแค่ดูผีเสื้อนิดเดียว แล้วเจ้าจิ๋วเจี๊ยบก็หัวเราะจิ๊บจิ๊บ วันหนึ่ง ฟ้ามืดลงเร็วกว่าทุกวัน มีเมฆสีเทาก้อนใหญ่ลอยเข้ามา ลมแรงพัดยอดหญ้าเอนไปทั้งทุ่ง ลูกๆ เราต้องรีบกลับเล้าแล้วนะ ฟ้าจะฝนแล้ว แม่ขมิ้นพูดเสียงอ่อนโยนแต่จริงจัง ลูกเจี๊ยบทั้งหกรีบวิ่งกลับ แต่เจ้าเจี๊ยบหายไป แม่ขมิ้นหันซ้ายหันขวา ใจเต้นแรง เจ้าเจี๊ยบอยู่ไหนลูก เธอเดินฝ่าฝนที่เริ่มตกลงมา เดินตามเสียงร้องเบาๆ จี๊บ จี๊บ ใต้พุ่มไม้ใหญ่ แม่ขมิ้นเห็นเจ้าเจี๊ยบตัวสั่น ขนเปียกฝนจะดูตัวเล็กกว่าเดิม แม่รีบกางปีกกว้างๆ กอดลูกไว้ ไม่เป็นไรนะลูก แม่อยู่นี่แล้ว เธอพาลูกกลับเล้าอย่างระมัดระวัง ในตอนนั้นเอง ฟ้าแลบวาบหนึ่ง ลูกเจี๊ยบตัวอื่นๆ รีบวิ่งมาหาแม่ พร้อมตะโกน แม่ เจ้าเจี๊ยบกลับมาแล้ว แม่ขมิ้นกอดลูกทั้งเจ็ดตัวไว้แน่น ใต้ปีกอุ่นๆ ที่มีกลิ่นฟางหอมๆ ทุกตัวหลับตาพริ้ม ฟังเสียงฝนตกเบาๆ อยู่ข้างนอก คืนนั้น แม่ไก่กระซิบเบาๆ ก่อนลูกๆ จะหลับ จำไว้นะลูก ไม่ว่าจะมีพายุแรงแค่ไหน ถ้าเรายังอยู่ด้วยกัน ใต้ปีกของความรัก เราจะอบอุ่นและปลอดภัยเสมอ จบแล้วครับ